สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมก็จะมาผูกเหล็ก นะครับตีแบบ แล้วก็เทคานให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับวิธีการของผมนะครับอาจจะไม่ถูกต้องตามหลักวิศวกรนะครับผมแต่ก็ทำตามความรู้ความเข้าใจแล้วก็จากประสบการณ์ที่เคยพบเคยเห็นมานะครับผมแล้วก็ การทำบ้านแถวๆนี้นะครับ ก็เริ่มแรกนะครับผมก็จะทำการเจาะเสาใหม่ก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะว่ารูที่มากับเสาสำเร็จนะครับมันเล็กแล้วมันก็ไม่ได้ตรงนะครับผมใช้คานขนาดใหญ่กว่า ที่เขาใช้นะครับปกติทั่วไปแถวนี้นะครับผมก็คือ จะใช้เป็นเหล็ก ข้ออ้อยนะครับสี่หุนนะครับก็เลยต้องเจาะใหม่สองรูแบบนี้นะครับกลางเสานะครับผมเจาะทั้งหมดเลยนะครับ มาประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับผมก็จะใช้เป็นเหล็กข้ออ้อยนะครับ สี่นิ้วอ่าไม่ใช่ครับสี่หุนนะครับ ร้อยลงไปนะครับตรงที่เจาะนะครับผม ร้อยเข้ามานะครับผม ร้อยเสาเลยนะครับจากนั้นก็จะเอาเป็นปลอกคานนะครับจะใช้เป็นปลอกแบบสำเร็จนะครับที่เขาดัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ช่องหนึ่งก็จะประมาณสักสิบเอ็ดปลอกนะครับจากนั้นก็จะทำการตอกเข้าไปนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันค่อนข้างจะ แน่นนะครับ ก็ตอกเข้าไปจนร้อยจนไปสุด เส้นเหล็กเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับร้อยมานะครับทุกต้นนะครับ ร้อยออกมาเสร็จแล้วนะครับผมก็ปลายก็จะพับงอไว้นะครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่นะครับ ผูกปลอกคานกันแล้วนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยว ขั้นตอนนี้ก็ขยายปลอกคานนะครับโดย ระยะห่างของผมนะครับผมก็จะใช้ระยะห่างอยู่ที่ประมาณสามสิบเซนนะครับอันนี้จริงนะครับปลอกคานนะครับก็จะอยู่ประมาณสักสิบห้าถึงยี่สิบเซนนะครับตามมาตรฐานนะครับอันนี้ผมก็ทำตามงบประมาณผมด้วยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ใช้เป็นเหล็กข้ออ้อยนะครับแล้วก็มีเหล็กปลอกคาน สองหุ่นนะครับจากนั้นนะครับนี่ลูกปูนที่ผมเคยทำไว้นะครับก็จะนำมารองใต้คานไว้อย่างนี้นะครับเพื่อจะไม่ให้นะครับตัวเหล็ก นั้น สัมผัสพื้นดินนะครับนี่ผูกเสร็จแล้วก็จะมาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะมาทำการตีแบบนะครับเข้าแบบกันต่อนะครับผมโดยไม้แบบนะครับก็จะเป็นไม้อัดดำแบบนี้นะครับ ตัดมาประมาณสักยี่สิบห้าเซนหรือประมาณสิบนิ้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะวัดให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ ตัดมานะครับก็หนึ่งแผ่นนะครับก็เอามาผ่ามาซอยนะครับ ก็จะได้ไม้แบบนะครับผมซื้อมาสองแผ่นเองนะครับเพื่อนๆงบน้อยนะครับก็ต้องค่อยๆทำไปนะครับอันนี้นะครับ ก็ดึงเอ็นนะครับผมจากนั้นก็ ตีแบบนะครับดึงเอ็นให้สุดเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาซอยไม้เพื่อเอาไปตอกแล้วก็เอาไปรัด แบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้พาเลทเก่าๆนะครับที่พ่อผมเก็บมาให้นะครับเอามาผ่านะครับผ่าผ่าแล้วก็แหลมนะครับนี่เอามาตอกแบบนี้นะครับเพื่อนๆตอกบังคับแบบไว้นะครับแล้วก็รัดด้านบนนะครับจากนั้นก็จะกลบนะครับ ด้านล่างนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็จะได้แบบคานประมาณนี้นะครับผมความกว้างก็จะอยู่ประมาณเจ็ดนิ้วนะครับสูงหรือว่าความหนาก็สิบนิ้วนะครับก็มาถึงขั้นตอนการเทปูนแล้วนะครับเทคานกันแล้วนะครับก็จะลดน้ำนะครับที่แบบแล้วก็ที่พื้นนะครับที่เหล็กนะครับทำความสะอาดนิดนึงนะครับ ปูนก็ผสมตามอัตราส่วนข้างถุงเลยนะครับเพื่อนๆตรงนี้ผมก็ ผสมแบบนี้ประจำเลยนะครับ นี่นะครับก็เทนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ผมทำกันอยู่สองคนนะครับ เทไปนะครับ จากนั้นก็มาใช้เหล็กเส้นนะครับ เศษเหล็กทำมาจิ้ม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 นะครับ เพื่อให้ปูนนั้น ได้ไป ทั่วแบบนะครับ เข้าไปได้เต็มแบบนะครับนี่แล้วก็ใช้เกลียงเหล็กนะครับ เกลี่ยปาดด้านบนนะครับ ให้เสมอกับ แบบที่ตีไว้นะครับ ผมก็จะได้พอดีนะครับนี่จากนั้นนะครับ ผมจะงอเหล็กนะครับเศษเป็นเศษเหล็กเหมือนกันครับเศษเหล็กสามนะครับที่เหลือๆนะครับ เอาไว้สำหรับอะไรนะครับ เพื่อนๆตรงนี้ผมจะเอาไว้สำหรับผูกกับไวเมดนะครับ เวลาเทพื้นนะครับ ผมให้คานกับไวเมดแผ่นพื้นอ่าพื้นนะครับ ติดกันนะครับ พอเทเสร็จนะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ เย็นๆผมก็มาเริ่มแกะแบบแล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้ปูนเริ่มอยู่ตัวเริ่มหมาดแล้วนะครับ เพื่อจะเอาไม้แบบเนี่ยไปต่อ อีกนะครับ เอาไปตีอีก เพราะว่ามันมีอยู่แค่ สองชุดนะครับ เพื่อนๆถอดออกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถอดออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ จะเต็มไหมนะครับ นี่เพื่อนๆถอดออกมาแล้วก็ปรากฏว่า เต็มดีนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้เหล็กเส้นนะครับ จิ้ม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 ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นแค่ ไม้มันติดเฉยๆนะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แกะออกนะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆ ทั้งหมดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ได้สองคานนะครับนี่นะครับทำกันสองคนนะครับ ผมแห้งแล้วนะครับ ผมนี่ตรงนี้ความกว้างก็จะใหญ่กว่าเสานะครับสองนิ้วนะครับ เพราะเสาหน้าห้านี่ผมทำให้มันอมเหล็กเส้นที่อยู่ด้านนอกเสานะครับ ผมไม่อยากเจาะเสาเยอะนะครับ มันจะช้ำแค่นี้ก็รู้สึกว่าเยอะแล้วนะครับ เพื่อนๆสอง รูนี้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมก็จะไล่ทำไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆทำกันอยู่สองคนนะครับ อาจจะมีจ้างคนมาช่วยบ้างนะครับ ผมก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ